สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาประมาณ ห้าทุ่มตรงนะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ในหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์อังกฤษนะครับ มีข่าวเด่นๆอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด ข่าวนะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับ มีประเด็นสำคัญก็คือเรื่องราวของดิวนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับ จะทำตามใจเอริก เทนฮากอีกครั้งนะครับ ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงดิวใหญ่นะครับ ความหมายก็คือสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นต้องยื่นดิวแฟรงกี้เดยองอีกครั้งนะครับ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นต้องยื่นดีลของแฟรงกี้เดยอง เนื่องจากที่บาร์เซโลนาชัดเจนต้องการขายแฟรงกี้นะครับทำไมประเด็นนี้ต้องกลับมาอีกนะครับ เพราะหลายๆคนเนี่ยก็เบื่อแฟรงกี้แย่แล้วนะครับ ไม่มาคือไม่มานะ แต่บาร์ซ่าไม่เอาไง ประเด็นสำคัญเดี๋ยวผมจะพูดในรายละเอียดใน The Atlantic ให้ฟังนะครับ เรื่องราวของจูสเบลลิงแฮมนะครับ กับการแข่งขันที่หนักหน่วง ชื่อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาง่ายๆนะ ถ้าแฟรงกี้ไม่ได้ในซัมเมอร์ แมนยูจะต้องลงดีลของจูส นี่คือเรื่องราวของจูสเบลลิงแฮมกับยักษ์ใหญ่เนี่ยผมเคยนำเสนอไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับทีมไหนมากกว่ากัน ในค่ำคืนนี้จะเกี่ยวกับแมนยูโดยตรงเลยแหละนะครับ เรื่องราวของคริสเตียโน โรนัลโดนะครับ ก็เป็นที่จริงๆแล้วนะ มันจะเป็นข่าวแรกในวันนี้เลย ว่าระหว่างโรนัลโดกับเมสซี่ทำไมแกรมซูเนสถึงบอกว่าโรนัลโดถึงดีกว่าเมสซี่ เขายิงประตูที่ เจ็ดร้อย ในขณะที่เมสซี่ หกร้อยเก้าสิบเอ็ด ประตู มันห่างกันอย่างนี้เหรอ อะไรประมาณนี้นะ แต่ทั้งสองคนเก่งอยู่ละในยุคนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเข้ารายการก่อนนะครับ เดี๋ยวผมลืมละ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันในช่วงค่ำคืนนี้กันนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ วันนี้ผมเริ่มต้นที่เรื่องราวของบทความนะครับ บทความใน The Atlantic ในวันนี้นะครับ เราจะได้เจอในสกู๊ปในหน้าข่าวเยอะแยะมากมายนะครับ ว่าโรนัลโดเนี่ยยอดเยี่ยมแค่ไหนกับการยิงประตูที่ เจ็ดร้อย ในระดับสโมสรนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ในบทความใน The Atlantic เขาเป็นรูปของเมสซี่กับโรนัลโดเปรียบเทียบกัน อ่าแกรมซูเนสเขาบอกว่า ตัวของโรนัลโดอ่ะ เขาบอกเลยนะถ้าส่วนตัวนะ เมสซี่เหนือกว่า แต่ปรากฏว่าพอโรนัลโดยิงประตูที่เจ็ดร้อยในในการคว้าอะไรนะในการค้าแข้งในระดับสโมสรเนี่ย ประตูจริงๆเนี่ยการยิงได้เจ็ดร้อยประตูเนี่ยมันไม่ธรรมดาอยู่แล้ว และดูเหมือนว่าการที่โรนัลโดยิงประตูที่เจ็ดร้อยนั้นเนี่ยแกรมซูเนสซึ่งเคยเชียร์เมสซี่เอียงไปทางเมสซี่ตลอด เขากลับรู้สึกแตกต่าง ท่านจะเห็นด้วยกับผมไหม ว่ากลายเป็นว่าโรนัลโดอาจจะเก่งกว่าเมสซี่ก็ได้ ในสื่อต่างประเทศเขียนรายละเอียดไว้ว่าโรนัลโดยิงประตูที่เจ็ดร้อยและหนึ่งร้อยประตูมาจากการเล่นให้กับแมนยู สี่ร้อยห้าสิบประตูมาจากการเล่นให้กับยูเวนตุสและเรอัลมาดริด ในขณะที่เมสซี่เองเนี่ย เขายิงไปทั้งหมดหกร้อยเก้าสิบเอ็ดประตู กับจำนวนเกมที่น้อยกว่าโรนัลโดคือโรนัลโดเล่นมากกว่า ใช้พละกำลังมากกว่า และประตูส่วนใหญ่ที่เมสซี่ยิงได้เกิดขึ้นกับสโมสรบาร์เซโลนา แต่การเล่นในต่างลีกการเล่นมาให้การเล่นให้กับสโมสรเปเอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงเขายิงไปสิบเก้าประตู แต่ถ้าเป็นโรนัลโดเขาเล่นจากทุกลีก เขายิงได้เยอะมากกว่า นั่นก็หมายความว่าตัวของแกรมซูเนสก็ยอมรับไงว่าเขาเริ่มเอียงละจากการเมื่อก่อนนี้เขาเอียงไปทางเมสซี่นะว่าเมสซี่คือนักเตะที่เก่งสุดยอดตลอดกาลไอ้ฝีเท้านะเก่งกันทุกคนแหละครับแต่เมสซี่เป็นอัจฉริยะไง แต่อย่างไรก็ตามเหตุผลเพราะเมสซี่เล่นที่บาร์เซโลนามากกว่าทีมอื่นๆเหมือนโรนัลโดโรนัลโดไปเติบโตนะครับกับยูเวนตุสกับเรอัลมาดริดอะไรประมาณนี้นะซึ่งเขาเองเนี่ยก็ทำผลงานนะครับในต่างลีกได้ดีเลยแหละฉะนั้นแกรมซูเนสก็ยอมรับนะถ้าพูดถึงสามลีกดัง อิตาลีสเปนและในอังกฤษเนี่ย โรนัลโดเนี่ย พูดง่ายๆก็คือสุดละนะครับก็หนึ่งร้อยสี่สิบประตูในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย ก็เมสซี่ก็ตามหลังอยู่เหมือนกันนะครับดังนั้นนะครับแกรมซูเนสก็เลยเอ็นเอียงไปว่า ถ้าถ้าโรนัลโดจะกลายเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกสำหรับเขาในการเล่นฟุตบอลระดับสโมสรและต่างลีกด้วย เขาเหนือกว่าเมสซี่นะครับประมาณนี้นะ และทีนี้เนี่ยเมื่อเช้านี้นะครับผมได้ทำสรุปข่าวการย้ายทีมไว้อะ คือผมจะบอกว่า ทางฝากฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็จริงๆเนี่ย เขาอยากให้โรนัลโดอยู่จนครบสัญญาผมจะย้ำทุกครั้งเลยนะแต่วันนี้สโมสรอินเตอร์ไมอามี่นะครับซึ่งมีเงื่อนไขสิบล้านปอนด์ในการเซ็นมกราคมได้แต่ถ้าเซ็นฟรีจะเป็น เดือนมิถุนายนนะครับก็ทำให้โรนัลโดเนี่ยในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่า โรนัลโดไม่ติดใจอะไรที่จะไปเล่นให้กับอินเตอร์ไมอามี่นะครับก็คือสามารถเลือกได้อะแต่ตอนนี้คงจะโฟกัสที่แมนยูก่อนนะครับเพราะว่าตลาดเดือนมกราคมมันจะเกิดขึ้นรอดูกันนะครับว่าโรนัลโดจะได้ไปอินเตอร์ไมอามี่หรือไปกาลาตาสลายแล้วก็ยังคงอยู่กับแมนยูได้หรือไม่รอลุ้นกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคอดี้กักโปกันนะครับก็ได้แสดงนะครับ เขาไม่ไปลีดส์ยูไนเต็ด กักโปเนี่ยได้ออกมาปฏิเสธนะครับการย้ายไปเล่นให้กับสโมสรลีดส์ยูไนเต็ดนะครับดูเหมือนว่านะครับคอดี้กักโปนะครับไม่ต้องการเล่นให้กับสโมสรลีดส์ยูไนเต็ดนะครับคือถ้าเกิดจะย้ายมาแมนยูจริงๆเนี่ยอันนี้เขาอยากย้ายอยู่ละ แต่ทีนี้เนี่ยกักโปเนี่ยเขาบอกว่า สิบสาม ประตูจาก สิบหก สิบหก เกมในทุกรายการให้กับ พี เอส วี เขาไม่ต้องการไปอยู่กับลีดส์หรอก แต่กักโปต้องการไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรืออาร์เซนอลหรือเรอัลมาดริดมากกว่า อีกอย่างหนึ่งนะครับกักโปไม่สนใจไปร่วมทัพลีดส์และที่สำคัญหลุยส์ฟาฮาวนะครับก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่ากักโปเนี่ย เขามีอะไรดีๆมากมายเลยนักเตะคนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องไม่พลาดนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับแหล่งข่าวจาก The Atlantic เขาบอกนะครับว่า ทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปนะครับก็ยังคงสนใจกักโปมีชื่อของเรอัลมาดริดด้วยนะเออมาแปลกเหมือนกันว่ากันไปประมาณนี้นะครับ เรามาต่อที่เรื่องราวของดาบิด เด เค อาร์ กันนะครับในผมจะแปะ Twitter ของโรมาโน่ไว้นะครับแล้วก็จะอ่านเรื่องราวของ เด เค อาร์ ให้ฟังในบทสัมภาษณ์นะครับ ดาบิด เด เค อาร์ นะครับก็ได้ตอบถึงสัญญาฉบับใหม่นะครับว่า สัญญาฉบับใหม่เหรอ แน่นอนผมอยากอยู่ที่นี่อีกหลายๆปีดังนั้นเราต้องมารอดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยดาบิด เด เค อาร์ เองเนี่ยถ้าเขามีความสุขนะคือจบเลย ดังนั้นสัญญาฉบับใหม่ของ Manchester United กับ เด เค อาร์ ควรยื่นนะครับส่วนผู้รักษาประตูที่เกี่ยวข้องกับ เด เค อาร์ ที่ถูก marking ชื่อไว้แล้วเนี่ยก็จะมีเวลาดิโฮมอสนะครับซึ่งเป็นผู้รักษาประตูของเบนฟิก้าซึ่งผมทำเพลงสรุปข่าวไปครั้งละนะครับและแต่ที่แน่ๆนะมันก็มีจังหวะที่พลาดนะครับแล้วก็มีการจังหวะอะไรหลายอย่างในเกมอะนะครับที่เราจะเห็นเนาะ นั่นก็หมายความว่า Manchester United ถ้าเกิดเขาต่อสัญญาดาบิด เด เค อาร์ ได้นะ ผมบอกได้เลยว่า เนี่ยตอนนี้ Manchester United นะครับยิ้มแบบมีความสุขแน่เพราะว่า ดี เค อาร์ เป็นผู้รักษาประตูระดับโลกนะครับแล้วเวลาดีโฮมอสก็ต้องถ้าถ้าเซ็นมาจริงนะ ก็ต้องรอเติบโตนะครับก็แจ้งให้กับแฟนแมนยูเรื่องราวแบบละเอียดประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแฟรงกี้เดยองกันนะครับเป็นประเด็นที่ผมเกริ่นนำไปนะครับล่าสุดนะครับจอร์ลาโปต้านะครับประธานสโมสรบาร์เซโลนาก็ออกมายืนยันนะครับว่าแฟรงกี้เนี่ยในดีลของแฟรงกี้เนี่ยผมได้รับข้อเสนอมากมาย จากพรีเมียร์ลีก แล้วก็ทีมที่ต้องการแฟรงกี้ด้วยเงินจำนวนมากก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ทีนี้ เราไม่คือตัวของอ่า ประธานอาจอร์ลาโปต้าเนี่ยประธานสโมสรเขาบอกว่าเขาไม่เคยจ้างให้เด็ก ออกกำลังกายอะไรประมาณนี้นะแต่แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ควรจ้างการออกกำลังกายเนี่ยเป็นยาวิเศษอยู่แล้วนะครับสรุปนะครับแฟรงกี้เดยองตอนนี้นะ เป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพแต่ สถานการณ์ตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับล่าสุดนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะเข้าสู่ในการเซ็นสัญญากับจูสเบลลิงแฮมในส่วนของแบ็กซ้ายอย่างลุคชอเนี่ยก็คงจะมีโอกาสที่จะต้องหาเกมเล่นอีกครั้งนะครับก็มีมีนักเตะที่จะคอยเสียบแทนที่เขาแล้วว่ากันไปประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของปัญหาการบาดเจ็บของนักเตะกันนะครับก็เอริก เทนฮากนะครับได้พูดถึงอาการบาดเจ็บของอองโตนี่มาเซียไว้นะครับว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บที่หลังนะครับแล้วมันก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ต้องใช้เวลาพักเดี๋ยวมาเซียจะกลับคืนสนามเองนะครับก็แจ้งแบบเร็วๆให้ทราบประมาณนี้นะครับ หมดหรือยัง เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ บทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวใหม่ๆงั้นเลยนะครับก็เรื่องที่หนึ่งเนาะ ทำไมโรนัลโดถึงเก่งกว่าเมสซี่นะครับแกรมโซเนสก็ตอบไปแล้วนะว่า ชั่วโมงบินเนี่ยในการที่เขาเนี่ย คือจะทำงานประสบการณ์อะไรหลายอย่างนะครับพรแสวงนะครับสิ่งที่โรนัลโดทำเนี่ยบางอย่างก็เอาชนะเมสซี่ได้ ก็คือเขายิงได้เจ็ดร้อยประตูใช่แต่ในขณะที่เมสซี่หกร้อยเก้าสิบเอ็ดประตูเขายิงอีกเก้าลูกก็แต้มอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะจำนวนประตูก็ก็เสมอกันแล้วนะ ดังนั้นมันอยู่ที่ทางเลือกนะครับก็ไม่รู้จะเลือกอะไรยังไงนะแต่ว่าทุกความเห็นมีมีผลต่ออ่ารายละเอียดอื่นๆนะครับ เรื่องราวที่สองนะครับก็เป็นเรื่องราวของ โรนัลโดในการย้ายทีมนะครับรวมถึงคอดี้กักโปด้วยนะครับกักโปนี่กลายเป็นนักเตะที่เนื้อหอมมากเขาเพิ่งปฏิเสธ สโมสรลีดส์ยูไนเต็ดไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ว่ากันไปนะครับ เรื่องราวของดาวิด เดเคอาร์กับการต่อสัญญาเนี่ยอันนี้ผมบอกเลยนะ อย่าพลาดนะครับต้องต่อนะ เด เค อาร์ เนี่ยนะครับแล้วก็เรื่องราวของแฟรงกี้เดยองนะครับโอกาสที่จอร์ลาปต้าเนี่ยคือเรื่องราวของแฟรงกี้เดี๋ยวผมจะสรุปตอนท้ายนี้ก็ได้ว่า คือแฟรงกี้เนี่ยจะอยู่ในแผนการทำทีมไหมคำตอบคือไม่ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องการใช้งานเซลจิโอ บุสเกตมากกว่าดังนั้นแฟรงกี้ต้องนั่งตบยุงนะครับก็ผิดเองเลือกเองนะครับ เรื่องราวของแฟรงกี้เดยองนะครับผมได้บอกเงื่อนไขไปแล้วเนาะว่า คือต้องต้องยื่นในส่วนของจูสก่อนอะไรประมาณนี้นะคือคือแมนยูก็สนใจจูดเบลลิงแฮมกับเหมือนกับหลายๆทีมแหละแต่ถ้าจะปิ้งให้มันอ่าไม่ใช่สิพูดผิดพูดผิดขออภัยนะครับแต่ถ้าจะให้รอเหมือนกับว่าจูดเบลลิงแฮมเนี่ยเหมือนกับเขาแบบ ยังไงอะเขาเก่งอยู่แล้วนะแต่สุดท้ายแล้วนะครับสโมสรยักษ์ใหญ่จะได้จูดไปนะครับก็มีการแข่งขันหนักหน่วงแน่แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเงื่อนไขอยู่ข้อหนึ่งเขาจะต้องเซ็นสัญญากับแฟรงกี้เดยองซึ่งวันนี้นะทุกวันนี้นะ มันยังก็ยังคงมีโอกาสนะครับก็เอามาแจ้งให้นะครับแล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับอาการบาดเจ็บของอองโตนี่มาเซียลที่หลังนะครับก็ขอให้หายไวๆแล้วกันนะครับก็วันนี้ข่าวแมนยูผมเอาแต่อัปเดตเลยนะก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งหมดในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ Suwanprasit ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ